สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวกบสิพาพี่น้องมาเอาหน่อไม้ได้จ้า เห็นแล้วค่ะ เห็นหน่อมันละ ได้แล้วจ้าพี่น้อง เป็นหน่อไม้ไผ่ป่าได้อค่ะ เมื่อนั้นสาวกบมาเบิ่งไว้หลายหลาย แต่ว่าเมื่อมามื้อนี้คนออกเบิดแล้วเนาะค่ะ เจ้าออกเบิดแล้วพี่น้อง ค่ะ เมื่อนั้นสาวกบมาเห็นมีแต่หน่อใหญ่ๆได้จ้ะ มื้อนี้น้อยหน่อใหญ่เหลือหน่อเดียว นี่จ้ะ หมุนเบิดเลย โอ้ เสียมกับว่าเขาเท่าไหร่เนาะค่ะ เกิดไม่ได้กัน ขาวงามเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันบ่แม่นนอนางดินได้จ้ะมันเป็น นอตาเต้าเนาะสาวโกเอิ้น พี่น้องมองนี่นะก็จะตั้งกล้องยากแน่ได้จ้ะ จะเห็นละ โอ้ยนออย่างนอไงนองามเลยค่ะพี่น้อง งามงามจ้ะงามงาม อันเสียมสาวกบก็สั้นสันได้ค่ะดามเสียม เพราะว่าเอาออก อันเปลี่ยนดามไม้ไปขุดมันตั้งแต่โดนๆพุ่นเนาะค่ะได้อ่อนๆเลยค่ะ เบาจิบมาเอาผักตาลได้อค่ะเด้อ สาวกบก็เลยมาหาหน่อไม้อยู่ไกลๆนี่แหละค่ะ ขึ้นไปเอาไม้สาวไม้ไม้สาวมาถึงเนาะค่ะพี่น้อง เห็นปะค่ะพี่น้องหน่อไม้ เสียมสาวกบมันสั่นได้อค่ะเด้อ ต้องได้ไปซับอีกข้างหนึ่งนะคะ นี่จ้ะ ได้แล้วจ้าพี่น้อง การเอาหน่อไม้ก็มันก็บ่ได้เอาง่ายๆเนาะค่ะ โอ้ มันเสียมบ่เขาเด้อพี่น้อง บอกบ่าวจิ้มฝนให้อยู่ฝนแบบใดบุ แต่ดามมันทั้งดามมันสั่นนำเด้อค่ะ เอายาก นี่เลยจ้าพี่น้องผลงานของสาวกบมื้อนี้ คลิปนี้สาวกบก็สิเป็นคลิปสั้นๆคือเก่าล่ะเด้อจ้า บ่ได้ไปหาหน่อไม้โอ้บ่ได้ไปหาอันเห็ดเนาะค่ะพี่น้อง สาวกบอยากไปปานหยัง สาวกบอยากไปหาเห็ดปานหยังเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันไกลเนาะค่ะ ไปเมื่อนั้นกับบ่าวจิ้ม กับยายจีนสามคนค่อยได้แกงหนึ่งเนาะค่ะ มันคนหลายหลายเด้อค่ะพี่น้อง ผาตากเสือคนหลายหลาย สาวกบไปกัน มันก็บ่แม่นไกลๆเนาะจ้ะ ขี่รถไปเป็นร้อยกว่าโล จ้าก็ได้แกงหนึ่งเบิดทุกคน แต่ว่ามื้อนี้ตอนแรกสาวกบว่าสิไปอยู่เด้อค่ะมื้อเช้า ว่าสิไปก็เลยบ่ได้ไปเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาเอาบักตาลคือเก่า บ่าวจิมกำลังเอาบักตาลอยู่สาวกบก็เลยมาแวะมาหาหน่อไม้เนาะค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามที่เข้ามารับชมสาวกบค่ะมื้อนี้ สาวกบก็ลาพี่ลาน้องไปซ้ำนี้เนาะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ